สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันต่อนะครับอยู่กับผมเช่นเคยเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ ก็กลายเป็นว่าที่เสี่ยหรือเปล่านะครับผมว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสครับต้องการค่าเหนื่อยระดับท็อปกับแมนยู อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนนะครับบอกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนซะแล้วครับหลังมีรายงานบอกว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามผลักดันสัญญาฉบับใหม่เพื่อทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรบรูโน่ ฟ r นันเดสครับเป็นหนึ่งในเรื่องดีเพียงไม่กี่เรื่องของแมนยูนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาในขณะที่พวกเขาต้องพบกับฤดูกาลที่มันน่าผิดหวังแม้จะปิดท้ายด้วยการคว้าแชมป์เอฟเอคัพก็ตามนะครับ แม้ว่ากองกลางวัย 29 ปีอย่างบรูโน่เองจะยังคงมีสัญญากับแมนยูอีก 2 ปีและพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีหลังต่อสัญญาไปเมื่อปี 2022 ก็ตามแต่เมื่อไม่นานนี้ครับเขาตกเป็นข่าวว่า บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็บาร์เซโลนาให้ความสนใจเขาในการดึงตัวไปย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานล่าสุดก็บอกว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสรู้สึกว่าเขาถูกประเมินค่าต่ำไปและต้องการขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับบรรดาแข้งค่าเหนื่อยสูงของสโมสรอย่างมาคัส แรดฟอร์ด เจดอน ซานโช แล้วก็กาเซเมโร่บรูโน่ ฟ r นันเดสครับคือนักเตะที่ไม่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรนะครับแรดฟอร์ดคือนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรครับ รับอยู่ที่ 360,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขณะที่ซานโชรับอยู่ราวๆ 300,000 ปอนด์แล้วก็กาเซเมโร่รับอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ รายงานก็บอกว่าเซอร์จิม แรดคลิฟครับมองว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสคือนักเตะที่ดีที่สุดของแมนยูและสโมสรไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีมเลย ยังไงก็ตามครับด้วยวัย 29 ปีของเฟรนเดสครับตระหนักดีว่าสัญญาฉบับต่อไปของเขาควรจะเป็นสัญญาที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้งก่อนจะเข้าสู่ช่วงท้ายของการค้าแข้งนะครับโอ้โหต้องการค่าเหนื่อยที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มอะไรต่างๆถือว่าดีที่สุดของแมนยูแล้วครับสำหรับนักเตะรายนี้แต่ไม่รู้ว่าดีพอที่จะต้องเพิ่มค่าเหนื่อยให้หรือเปล่าจะเป็นว่าที่เสี่ยคนใหม่หรือเปล่าครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดส ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อหน่อยนะครับยังไงยังไงก็ขอยึดปรัชญาละกันนะครับโอ้โหโจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าครับเคารพดิวเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดแต่บาร์ซ่าขอปั้นเด็กนะครับ โจลาปอต้าครับประธานสโมสรบาร์เซโลนาให้ความเคารพยอมรับดิวเอ็มบัปเป้ย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดไม่ใช่ว่าข่าวดีแต่ตัวเขาเนี่ยต้องการให้สโมสรยึดมั่นในปรัชญาแนวทางพัฒนาผู้เล่นจากอะคาเดมี่มากกว่าตามรอยอริร่วมลีกอย่างเรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดนะครับจบฤดูกาลคว้าทั้งแชมป์ลาลิกาสเปนแล้วก็แชมป์ UCL และยังยกระดับขึ้นไปอีกคว้าตัวเอ็มบัปเป้ดาวซัลโวผู้หมดสัญญากับเปเชเอามาร่วมทีมซึ่งลาปอต้าร่วมแสดงทัศนะนะครับ ทางด้านของโจลาปาต้าครับเริ่มพูดระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อภายหลังเหตุที่ปลดชาบี้เอนเดสก็บอกว่า ในฐานะแฟนบอลบาร์ซ่าคนหนึ่งการเห็นเอ็มบัปเป้เข้าร่วมเรอัลมาดริดย่อมไม่ใช่ข่าวดี แต่พูดตามตรงผมชอบแนวทางการนำทีมของเรามากกว่าเราเชื่อมั่นในโปรเจกต์ด้วยผู้เล่นที่ผลิตและสร้างขึ้นมาจากศูนย์ฝึกลามาเซีย ผมไม่ความเคารพคู่แข่งอยู่เสมอแต่ผมขอยึดมั่นในปรัชญาของสโมสรจากสถานการณ์การเงินในตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องขายสตาร์คนไหนขณะเดียวกันผมไม่คิดว่าเราจะหาสตาร์เข้าทีม เราต้องการเป็นปีกเราต้องการเป็นมิดฟิลด์แต่ภายในสโมสรเรามีผู้เล่นพรสวรรค์มากมายหลายคนที่สามารถเล่นในตำแหน่งเหล่านั้นสัปดาห์ก่อนบาร์ซ่าเนี่ยหลุดพ้นจากข้อหาติดสินบนผู้ตัดสินในคดีเนเกรานะครับแต่ยังเหลือข้อหาคอร์รัปชันด้านกีฬาและบริหารสโมสรอย่างไม่ซื่อตรง ระหว่างการดำเนินการคดีอันยืดเยื้อครับโดยอัยการทางสเปนนะครับขอเข้าร่วมฟ้องด้วยในฐานะผู้เสียหายซึ่งลาปอร์ต้ากล่าวเพิ่มเติมเปิดเผยความรู้สึกเขาบอกว่า เรอัลมาดริดขอเข้าร่วมในคดีและทำให้การสืบสวนกินเวลาไปนานอีก6 เดือนมันคือการกระทำที่สกปรกมาก ชัยชนะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงใช้แผนนั้นเพราะตามประวัติศาสตร์แล้วมาดริดคือทีมที่มักจะได้ผลประโยชน์จากคำตัดสิน สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจคือมาดริดสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้หากมีสโมสรที่ผู้ตัดสินเข้าข้างและมันคือมาดริดไม่ใช่บาร์เซโลนา เราไม่เคยซื้อกรรมการเราเชื่อมั่นว่าความยุติธรรมจะทำให้เราพ้นจากข้อกล่าวหาอันไร้หลักฐานและไม่มีทางพิสูจน์ได้เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นจริง โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่โจลาปาต้าเหมือนจะเหน็บแนมทางเรอัลมาดริดนะครับเหมือนจะบอกว่ามาดริดเนี่ยเป็นทีมที่ซื้อกรรมการ อะไรทำนองนั้นนะครับโอ้โหไปสร้างประเด็นให้อีกแล้วครับ เห็นดิวเอ็มบัปเป้ย้ายมาเรอัลมาดริดก็ไม่ได้นะครับยอมรับว่าเราต้องยึดมั่นในปรัชญาของสโมสร ปั้นเด็กจากอะคาเดมี่ดีกว่าไปซื้อเหมือนทางอริร่วมเมืองอย่างทางเรอัลมาดริดอริร่วมลีกดีกว่านะครับอย่างทางเรอัลมาดริด โอ้โหทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่โจลาปาต้าได้ให้สัมภาษณ์ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดแต่สัมภาษณ์ครั้งนี้เหมือนจะไปเหน็บแนมทางเรอัลมาดริดยังไงอย่างนั้นเลยครับทางด้านของโจลาปอร์ต้านะครับ โอ้โหมาตามข่าวสารกันต่อล่าสุดครับวันดาโน่ครับเชื่อว่าเอ็มบัปเป้การันตียิง40ประตูต่อซีซั่นกับทางเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนนะครับ ล่าสุดครับทางฮอเควันดาโน่นะครับเชื่อว่าเอ็มบัปเป้นะครับจะการันตี40ประตูต่อฤดูกาลแก่เรอัลมาดริดตลอดช่วงเวลา10ปีข้างหน้านี้ ฮอเควันดาโนครับอดีตกุนซือของมาดริดครับเชื่อว่าการย้ายมาของเอ็มบัปเป้จะสามารถการันตีการทำ 40 ประตูในแต่ละฤดูกาลในอีกหนึ่งทศวรรษข้างหน้าของชุดขาว ตามการรายงานของ Diario As นะครับ วันดาโนนะครับซึ่งเคยค้าแข้งแล้วก็ทำงานในฐานะกุนซือของมาดริดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเอ็มบัปเป้ที่โยกมาค้าแข้งกับทางมาดริดด้วยสัญญา 5 ปีแบบไม่มีค่าตัวโดยเชื่อว่าการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การได้นักเตะที่มีพรสวรรค์เท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและอิทธิพลของสโมสรในโลกฟุตบอลอีกด้วยนะครับ ทางด้านของวันดาโนครับเชื่อมั่นว่าศักยภาพของเอ็มบัปเป้เนี่ยสามารถการันตีการทำ 40 ประตูต่อฤดูกาลตลอด 10 ปีข้างหน้าได้แน่นะครับ วันดาโนบอกว่า เอ็มบัปเป้ย้ายไปเรอัลมาดริดมันจะเป็นการยืนยันถึงพลังของสโมสรถึงความสามารถอันยิ่งใหญ่ในการล่อลวงผู้เล่นชั้นยอดด้วยเงินทอง นั่นคือ 40 ประตูในอีก 10 ปีข้างหน้า อันนี้คือสิ่งที่วันดาโนครับได้พูดถึงเอ็มบัปเป้กองหน้าคนใหม่ของเรอัลมาดริดนะครับ การันตี 40 ประตูอย่างแน่นอนสำหรับแข้งรายนี้ครับมาเล่นกับทางมาดริดเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเหมาะเหม็งเป็นอย่างมากเลยสำหรับประธานเอ็มบัปเป้นะครับผมก็ต้องมาตามสถานการณ์ครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมโหมาดูกันว่าจะยิงได้ถึงหรือเปล่า 40 ประตูในฤดูกาลแรกกับทางเรอัลมาดริดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับทาง YouScore 365 มาแล้วครับในเดือนมิถุนายนนี้ครับโอ้โห YouScore 365 ครับ Euro Festival แจกแสนทุกวันเล่นมันทุกแมตช์นะครับทายแชมป์ยูโรในทัวร์นาเมนต์นี้ว่าใครคือแชมป์เนี่ยชิงเงินรางวัลกว่า 500,000 บาทแจกเสื้อฟุตบอลด้วยนะครับพร้อมลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโดกิจกรรมเขาเพียบมากๆเลยครับ เพียงแค่สะสมยอดถึง 5,000 ก็ลุ้น iPad ใหม่ๆไปเลยนะฟรีนะครับ กิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าลุ้นพอสมควรนะครับแจกของรางวัลรวมกว่า 5 ล้านบาทในเดือนมิถุนายนนี้ครับถือว่าเยอะเอาอกเอาใจสายฟุตบอลนะครับเรื่องกีฬาต้องไว้ใจ YouScore 365 มาดูสถานะของกาลาเกอร์กันหน่อยครับเชลซีพร้อมขายถ้าได้เกิน 50 ล้านปอนด์นะครับ รายงานข่าวล่าสุดจาก Sky Sport ครับบอกว่าเชลซีหมดยุคผลักดันแข้งลูกหม้อเติบโตสู่กำลังชุดใหญ่นะชุดซีเนียร์เพราะแม้แต่กาลาเกอร์ครับก็เจริญตามเมสันเมาส์แบบตลาดซื้อขายปีที่แล้วคือการหาทีมใหม่ถ้าเงินถึงนะครับ รายงานก็บอกว่ามิดฟิลด์วัย 24 ปีอย่างกาลาเกอร์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในการย้ายทีมออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทุกรอบเลยในตลาดซื้อขาย แต่ครั้งนี้เหมือนมีโอกาสมากสุดนะครับเพราะกุนซือที่คุมกะลาหัวอย่างพอชเองไม่อยู่แล้ว พร้อมถูกแทนที่ด้วยเอนโซมาเรสกานะครับ ไหนยังมีสัญญาที่กำลังเข้าสู่ปีสุดท้าย โดยไม่มีท่าทีว่าเซ็นเพิ่มครับทำให้ฝ่ายบริหารของเชลซีต้องขายทิ้งก่อนจะเสียแบบฟรีๆไม่ได้อะไรตอบแทนหลังเดือนมิถุนายนปี 2025 เอาสถานการณ์ของกาลาเกอร์นะครับจะเหมือนเมสันเมาส์อีกหนึ่งลูกหม้อคนโปรดของสาวกแต่ถูกขายไปให้แมนยูเมื่อฤดูกาลก่อนที่เรท 55 ล้านปอนด์แบบรวมออปชั่นนะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดก็บอกว่าฐานบัญชาการคอปแฮมเชื่อว่าทางตัวของเอเย่นของกาลาเกอร์เนี่ยกำลังหารือกับทางเชลซีเพื่อต่อสัญญาเพิ่มเพียงแค่หาค่าเหนื่อยที่ตกลงกันยังไม่ได้นะครับทำให้การพูดคุยมันหยุดชะงักไป ควบคู่กันนั้นนะครับเชลซีก็พร้อมรับฟังข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์เพียงแค่เวลานี้ยังไม่มีทีมไหนให้ความสนใจไม่มียื่นข้อเสนอมาทั้งสเปอร์แอสตันวิลล่าหรือแอตมาดริดอาจจะรอถึงหลังจบยูโร 2024 ถึงจะยกระดับความจริงจังก็มีความเป็นไปได้ในการล่าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ สถานการณ์ของแข้งรายนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นแล้วก็น่าจับตามองนะครับสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์กับสิงห์บลูเชลซีเหมือนจะส่อแยกทางก็ได้หลังจบฤดูกาลนี้แล้วก็ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับอนาคตของกาลาเกอร์เองก็ถือว่าไม่แน่นอนครับ เชลซีอาจจะขายลูกหม้อของตัวเองทำเงินก็ได้นะครับแล้วเอาไปหมุนหานักเตะคนใหม่ ลองหมุนปรับเปลี่ยน rotation กันไปนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของคอนเนอร์กาลาเกอร์กับสิงห์บลูเชลซีก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย